ผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งครั้งนี้มีทั้งสิ้น 15 ล้านคน คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิม 10 ล้านคน และผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใหม่อีก 5 ล้านคน ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมจะได้รับเงินอีก 500 บาท และจะสามารถใช้เงินได้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 วันที่ 16 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนคนละครึ่งสามารถทำได้ดังนี้ เข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง กดเมนู ลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับประชาชน อ่านรายละเอียดและยืนยันข้อตกลง กรอกชื่อ นามสกุล เลขบัตรประชาชน รหัสหลังบัตร วันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์ กรอกรหัส OTP ที่จะส่งเข้ามายังเบอร์มือถือที่ลงทะเบียน รอยืนยันสิทธิ์ผ่าน SMS หลังจากลงทะเบียนแล้วต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังไว้สำหรับรับเงิน เพื่อใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าว ที่สำคัญผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแล้ว ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน 14 วัน ไม่อย่างนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม